Facing it all, fearless.
สวัสดีครับ ผมเบนซ์88 ออโต้นะครับ วันนี้เราก็มีรถดีๆมานำเสนอเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ จะเป็น Mazda CX-3 นะครับสำหรับ Mazda CX-3 รุ่นนี้นะครับ จะเป็นรุ่นท็อปสุดของรุ่นนะครับ จะเป็น Mazda สาม Skyactiv สองจุดศูนย์ จี นะครับสำหรับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น SP นะครับ จะเป็นตัวท็อปสุดนะครับ ในส่วนของตัวท็อปนะครับ ออปชันถือว่าค่อนข้างเต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Navigator นะครับ ในส่วนของด้านในรถนะครับ กล้องถอยหลังมีมาให้ครบหมดแล้วนะครับสำหรับ Mazda CX-3 คันนี้นะครับ จะเป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับ รถใหม่ป้ายแดงอยู่ หนึ่งล้านห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เราขายที่ ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ถือว่าประหยัดครึ่งต่อครึ่งนะครับ คันนี้จะเป็นรุ่นท็อปเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับสำหรับ Mazda CX-3 คันนี้นะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับ จะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มี Daylight ข้างๆโปรเจคเตอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ นี่นะครับ ไฟตัดหมอกถือว่าครบนะครับสำหรับ Mazda CX-3 คันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่น กิโลนะครับ Book Service มีครบนะครับ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะครับ คันนี้ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับ อันนี้จะเป็นสีแดงแก้วนะครับ จะเป็นตัวท็อปของเขานะครับอ่าเดี๋ยวผมพาชมในความเดิมของรถก่อนนะครับ Mazda CX-3 คันนี้นะครับ จะเป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับ ไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่น กิโลนะครับ อันดับแรกนะครับ ในส่วนของตัวท็อปนะครับ จะเป็นล้อแม็กนะครับ ขอบ สิบแปด นะครับ นี่นะครับ ล้อแม็กขอบ สิบแปด ยางเอาเพิ่งเปลี่ยนมาให้นะครับ ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ขนาดของยางนะครับ จะเป็น สองสองห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้จากโรงงานเลยนะครับ นี่นะครับ ในส่วนคันนี้นะครับ จะเป็นระบบกดสตาร์ทมาให้เรียบร้อยนะครับ กุญแจสำรองครบสองดอกนะครับ นี่นะครับ สังเกตนะครับ ถ้าเป็นตัวท็อปนะครับ จะมีสเกิร์ตเป็นสีเงินมาให้นะครับ รอบคันนะครับ ประตูสี่บานนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาชมในส่วนด้านในนะครับ นี่นะครับ ด้านในนะครับ ถือว่าค่อนข้างหรูหราทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผงประตูนะครับ จะเป็นเบาะหนังอาคันทาร่านะครับ นี่นะครับ ที่เท้าแขนสีแดงนะครับ ดูค่อนข้างสปอร์ตมากนะครับ ที่กดกระจกนะครับ จะเป็น Kevlar มาให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมในความเดิมของรถก่อนนะครับ นี่นะครับ ตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานนะครับ รถของเรานะครับ คันนี้มาอยู่ที่ เจ็ดหมื่น กิโลนะครับ ประกันภัยเป็นเบี้ยซ่อมห้างนะครับ จะหมดธันวานี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นเพจสำหรับ Mazda นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาชมในส่วนของช่องประตูนะครับ เดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ รถของเราไม่มีแกะนะครับ รถเดิมจากโรงงานนะครับ อ่า ในส่วนของเบาะนะครับ ประตูหลังนะครับ ประตูหลังขวานะครับ ก็เดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ แผงประตูสี่บานเป็นเป็น เบาะหนังอาคันทาร่านะครับ ที่วางแขนนะครับ เป็นสีแดงถือว่าดีดีไซน์ค่อนข้างสปอร์ตนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับ ล้อแม็กยางใหม่นี่นะครับ เราเพิ่งเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ก็จะมี สัญลักษณ์ของตัวท็อปนะครับ จะมีครีบฉลามนะครับ หรือจะเป็นตัวรับสัญญาณนะครับ ของ Mazda CX-3 นะครับ มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ สัญลักษณ์เขานะครับ CX-3 นะครับ ในส่วนของ Mazda คันนี้นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเอ้ยเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สองพัน ซีซี จะเป็น Sky Active V นะครับ Sky Active นะครับ เครื่องยนต์ G นะครับ นี่นะครับ ในส่วนด้านท้ายนะครับ อันนี้จะเป็นกล้อง ถอยหลังนะครับ มีมาให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้นะครับ อุปกรณ์ในส่วนของด้านหลังรถนะครับ อุปกรณ์นะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ อุปกรณ์แม่แรงนะครับ นี่นะครับ อยู่ครบนะครับ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่แรงนะครับ ที่ถอดยางอะไหล่อุปกรณ์มีครบนะครับ กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับสำหรับ Mazda Mazda CX-3 คันนี้นะครับ <coughs> นี่นะครับ ส่วนใหญ่ ถ้าเป็นตัวท็อปถึงจะเป็นสีสีแดงนี้นะครับ นี่นะครับ ในส่วนไฟเบรกนะครับ ไฟเบรกก็จะเป็นระบบ แอล อี ดี มาให้เรียบร้อยนะครับ อยู่ด้านในนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวท็อปนะครับ จะมีกาบมาให้นะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของประตูหน้าซ้ายนะครับ เราก็จะเน้นเราเราก็จะเน้นรถเดิมจากโรงงานนะครับ ดูตะเข็บกาวนะครับ ดูซอกประตูนะครับ ในส่วนของซอกประตูเดิมนะครับ เดิมจากโรงงานเลยนะครับ หัวน็อตไม่มีแกะนะครับ ไขซอกประตูนี่เนี่ยซอกประตูเดิมจากโรงงานนะครับ กุญแจสำรองครบสองดอกนะครับ เดี๋ยวเราจะพาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์ก่อนนะครับ ในส่วนห้องเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมในส่วนห้องเครื่องยนต์ของ Mazda CX-3 คันนี้นะครับ Mazda CX-3 คันนี้นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ เบนซินนะครับ สองพัน ซีซี นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ Skyactiv นะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้านะครับ นี่นะครับ แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ สี่ สูบ สิบหก วาล์วนะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ Skyactiv ถือว่าค่อนข้างประหยัดน้ำมันนะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของความเดิมของรถก่อนนะครับ ในส่วน Mazda CX-3 คันนี้นะครับ ความเดิมของรถนะครับ ดูได้จากหัวน็อตนะครับ ตะเข็บข้างในนะครับ เบ้าหัวโช้คคือเดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ ห้องเครื่องถือว่าค่อนข้างใหม่มากนะครับ น็อตหัวโช้คไม่ว่าจะเป็นฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายนะครับ เบ้าโช้คทั้งซ้ายและขวานี้ก็เดิมจากโรงงานนะครับ ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานเลยนะครับ นี่นะครับ Skyactiv G นะครับ เครื่องยนต์ สองพัน นะครับ แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ แรงม้านะครับ ราคา ห้าสามแปด นะครับ รถใหม่อยู่ที่ล้านห้าหมื่นสี่พันบาทนะครับสำหรับ Mazda CX-3 คันนี้นะครับ หายไปครึ่งต่อครึ่งนะครับสำหรับคนที่มองหานะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของด้านในรถก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมในส่วนของภายใน Mazda นะครับ CX-3 คันนี้นะครับ จะเป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับ คันนี้นะครับ ในส่วนรถใหม่ป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ วันนี้เราขายนะครับ ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ถือว่าถูกถูกกว่ารถใหม่ป้ายแดงเกือบ ห้าแสน บาทเลยนะครับ คันนี้นะครับจะเป็น Mazda CX-3 ตัวท็อปนะครับ สองจุดศูนย์ นะครับ เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ นะครับ เอส พี นะครับ จะเป็นตัวท็อปสุดของเขานะครับ ในส่วนของออปชันของ Mazda นะครับ ถือว่าค่อนข้างครบมากนะครับ นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Airbag เอ บี เอส มีมาให้นะครับ ภายในดูค่อนข้างสปอร์ตนะครับ นี่นะครับ เป็นเบาะเบาะหนังแดงนะครับ <coughs> Kevlar นะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ ก็แผงประตูเป็นหนัง Alcantara มาให้เลยนะครับ นี่นะครับ ดูค่อนข้างสปอร์ตนะครับ ในด้านในด้านเครื่องเสียงนะครับ อุปกรณ์ถือว่าค่อนข้างครบนะครับ ในส่วนของแอร์นะครับ เป็นแอร์ออโต้มาให้นะครับ ในส่วนนี้ก็คือตัวเครื่องเล่น ซี ดี มาให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีอ่า ยู เอส บี มาให้นะครับ ยู เอส บี มีให้มีมาให้ อันนี้ที่ชาร์จโทรศัพท์ก็คืออุปกรณ์ค่อนข้างครบนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของจอนะครับ Navigator มาให้เรียบร้อยนะครับ บอกตำแหน่งนะครับ รถเราจอดอยู่ตรงไหนนะครับ ในส่วนของจอนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของกล้องหลังนะครับ กล้องหลังก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าค่อนอุปกรณ์ที่ติดมากับรถถือว่าค่อนข้างครบนะครับสำหรับ Mazda CX-3 คันนี้จะเป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ นี่นะครับ ฟังก์ชันนะครับ ปิดเสียงนะครับ นี่นะครับ ในส่วนในส่วนเลขไมล์คันนี้นะครับ ในส่วนเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะครับ book service มีครบนะครับ ลูกค้าไม่มั่นใจนะครับ สามารถนำรถเข้าเช็คศูนย์ได้เลยนะครับ นี่นะครับ อ่า อันนี้ยังมีอยู่นะครับ ปัจจุบันเลขไมล์ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด นะครับ อันนี้จะเข้าศูนย์ครั้งต่อไปอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลนะครับ เหลืออีกประมาณหมื่นกิโลนะครับ เพราะเขาเพิ่งเอารถเข้าศูนย์ไปนะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ ก็จะมี display บนคอนโซลมาให้เรียบร้อยนะครับ เป็นบอกความเร็วนะครับ อันนี้เวลาเราปิดเราปิดปิดรถนะครับ อันนี้มันจะพลิกลงมานะครับ เป็นจอ display บอกความเร็วนะครับ หรือในในส่วนของบอกความเร็วนะครับสำหรับตัวท็อปนะครับ ก็จะบอกความเร็วเป็นดิจิตอลนะครับ เป็นตัวเลขนะครับ ในกรอบด้านนอกก็คือจะเป็นวัดรอบนะครับ นี่นะครับ ถือว่าออปชันค่อนข้างครบนะครับสำหรับ Mazda CX-3 คันนี้นะครับ ในส่วนออปชันอย่างอื่นนะครับ บอกนะครับว่า อัตราการกินน้ำมัน อุณหภูมิภายนอกรถ อัตราการกินน้ำมันของเชื้อเพลิงนะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นระบบกดสตาร์ทมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของเกียร์นะครับ คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้หก สปีดนะครับ เราสามารถ ดึงมาเป็นเกียร์บวกลบได้นะครับ นี่นะครับหก สปีดนะครับ สามารถปรับได้นะครับ นี่นะครับเป็นอ่าเป็นโหมดสปอร์ตหรือเป็นโหมดธรรมดานะครับอาพอเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ ก็จะมีคำว่าสปอร์ตขึ้นที่หน้าจอนะครับ เพื่อลูกค้าขับมีความสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีระบบ กันลื่นกันไถลมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ วิสเป็นหรือเป็นในในส่วนของ Mazda คือจะเป็น ที ซี เอส นะครับ จะเป็นระบบกันลื่นกันไถลนะครับ หรือจะเป็นระบบ iStop นะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเพิ่มการประหยัดน้ำมันให้ลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะครับ ระบบ i iStop นะครับ เวลาลูกค้าติดไฟแดงนะครับ รถจะดับเอง แต่แอร์ทำงานปกติ แต่พอลูกค้าเหยียบคันเร่ง ก็คือรถมันจะวิ่งได้ปกตินะครับ ในส่วน iStop คันนี้นะครับ อุปกรณ์นะครับ ในส่วนอุปกรณ์ Book Service นะครับ คันนี้ประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะครับ นี่นะครับ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะครับ เช็คเข้าศูนย์มาตอนไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน กิโลนะครับ นี่นะครับ Book Service มีครบนะครับสำหรับ Mazda CX-3 คันนี้นะครับ กุญแจสำรองครบสองดอกนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของกุญแจรถนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันตรงพวงมาลัยนะครับ เราสามารถนะครับ เพิ่มเสียงได้นะครับ เปลี่ยนคลื่นวิทยุได้นะครับ นี่นะครับ ออปชันถือว่าครบนะครับ รับโทรศัพท์นะครับ ทาง ทาง <coughs> พวงมาลัยได้เลยนะครับ ในส่วนอุปกรณ์นะครับ จะมีที่ใส่แว่นมาให้เรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ นี่นะครับอำนวยความสะดวกนะครับ ไฟติดครบนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของเบาะหนังนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสปอร์ตนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของเบาะหนัง จะเป็นเบาะหนังแท้นะครับ หนังแท้เจาะรู ครึ่งหนึ่งเป็นหนัง Alcantara นะครับ แผงประตูนะครับเป็นหนัง Alcantara มาให้เรียบร้อยนะครับเพิ่มความสปอร์ตมากเลยนะครับ หรือจะเป็นที่กดกระจกไฟฟ้านะครับก็เป็น Kevlar มาให้นะครับ ที่มือเปิดประตูนะครับ เป็นอลูมิเนียมมาให้เรียบร้อยนะครับเพิ่มความหรูหรามากนะครับ ดูจากสภาพเบาะนี้ถือว่าใหม่มากนะครับ ครับคนที่มองหานะครับ ราคาแค่ ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับรถปี สองพันสิบหก นะครับ ไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน รถใหม่อยู่ล้าน ห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับประหยัดครึ่งดอกครึ่งนะครับดูจากสภาพเบาะนะครับ ในส่วนของ สวิตช์กระจก ด้านขวานะครับ ก็จะมีกระจกไฟฟ้ามาให้นะครับเป็นระบบ central lock นะครับ กระจกมองข้างนะครับ นี่นะครับ พับได้นะครับ ออปชั่นถือว่าค่อนข้างครบนะครับ นี่นะครับ ดูจากสภาพพวงมาลัยนี่ใหม่มากนะครับ สภาพพวงมาลัยนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของ ด้านของเบาะคนขับนะครับ นี่นะครับ เบาะคนขับนะครับ ใหม่มากเลยนะครับดูสภาพนะครับ เทียบกับรถใหม่ป้ายแดงนี่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดูจากสภาพนะครับ นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของเบาะแถวหลังนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะพามาชมในส่วนของเบาะแถวสองนะครับเบาะแถวสองนี่ถือว่าค่อนข้างใหม่มากนะครับก็เป็นเบาะหนังนะครับ กับ หนัง Alcantara นะครับสลับกันอย่างเครื่องสลับอย่างละครึ่งนะครับดูจากสภาพเบาะนี่ถือว่าค่อนข้างใหม่มากนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ กับแผง ในส่วนของเบาะนะครับกับแผงกับแผงประตูนะครับก็ถือว่าค่อนข้างสปอร์ตเหมือนเดิมนะครับ จะเป็น หนังแดงนะครับสลับกับ Alcantara นะครับกับมือกดสวิตช์นี้ก็คือเป็น Kevlar มาให้นะครับ ในส่วนของเบาะเบาะพิงหลังนะครับก็ปรับได้สี่สิบต่อหกสิบนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับปรับได้สี่สิบกับหกสิบนะครับ ถือว่านั่งสบายมากนะครับ ในด้านความปลอดภัยนะครับ safety belt ก็มีมาให้ให้ครบหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ นี่นะครับ ในด้านพรมนะครับเจ้าของเขานี่ถือว่าดูแลค่อนข้างดีมากนะครับ ในส่วนพรมนะครับ ครบชุดหมดเลยนะครับในส่วนพรมในรถนะครับ นี่นะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับ Mazda CX-3 นะครับหรือลูกค้าที่มองหารถดีๆมีคุณภาพนะครับวันนี้เราก็มี Mazda CX-3 มาให้นะครับ คันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน นะครับเครื่องยนต์ Skyactiv นะครับ สองจุดศูนย์ จี นะครับ ในส่วนของแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อย หกสิบห้าแรงม้านะครับสำหรับ Mazda CX-3 คันนี้นะครับ รถใหม่นะครับรถใหม่ป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ วันนี้เราขายให้นะครับ ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับจะเป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับ สำหรับเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับของเราเรารับประกันเลขไมล์ให้นะครับไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ รถเรารับประกันไมล์นะครับ book service มีนะครับกุญแจสำรองครบสองดอกนะครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับเราเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับคันนี้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะครับ ราคานะครับ ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับรถปี สองพันสิบหก เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับณวันนี้นะครับเรามีดอกเบี้ยพิเศษแคมเปญให้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น สองจุดแปดเก้า นะครับสี่ปีนะครับอันนี้คือจัดไฟแนนซ์เต็มนะครับสี่ปีผ่อนที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม บาทนะครับหรือจะเป็นห้าปีนะครับดอกเบี้ย สามจุดสองห้า นะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ หรือหรือจะเป็นหกปีนะครับดอกเบี้ย สามจุดแปดเก้า นะครับ ผ่อนที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบหก บาทนะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะครับ ค่าจัดค่าโอนรถฟรีให้นะครับ เครื่องยนต์รับประกันให้ ห้าพัน โลนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจ Mazda CX-3 นะครับ คันนี้ก็จะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับได้ตัวท็อปนะครับ ประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงเกือบ ห้าแสน บาทนะครับ เลขไมล์ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน กิโลนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงและทดลองขับได้นะครับ หรือลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับเรามีไฟแนนซ์บริการถึงที่นะครับ หรือลูกค้าต้องการให้ส่งรถนะครับเรามีบริการส่งรถทั่วประเทศนะครับ ก่อนอื่นนะครับลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงและทดลองขับได้นะครับก่อนอื่นเบนซ์แปดแปดขอขอบคุณนะครับสวัสดี